สวัสดีจ้า สบายดีเด้อ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนำเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้น้องกาลสิพามาเฮ็ดแนวกินนำกันค่ะ ก็สิมีพริกแกง คะน้า กะทิ แล้วก็เนื้อไก่นะคะทุกคน อยากจะบอกว่าเป็นของในตู้เย็นนะคะ เพราะว่าเราซื้อมาโดนแล้วนะคะทุกคน กะเอามาเฮ็ดมั่วๆรวมๆกันไปนะคะ เพราะว่ามื้อนี้กินคนเดียวนะคะทุกคน เดี๋ยวกะไปเฮ็ดพร้อมกันเลยค่ะทุกคน สำหรับเมนูนี้น้องกาลบ่รู้ว่าสิเอิ้นว่าเมนูอิหยังนะคะทุกคน แล้วก็ไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดของน้องกาลเลยนะคะ แล้วก็ช่วยตัดสินแหน่เด้อว่ามันควรเอิ้นว่าอิหยังดีนะคะ มันก็สิเทกะทิลงไปในกระทะนะคะ แล้วก็คั่วจน จนมันฟดหั้นนะคะทุกคน จนมันฟดได้ที่ปุ๊บแล้วน้องกาลก็สิใส่พริกแกงที่น้องกาลตำ ตำบักพริก แล้วก็กระเทียม แล้วก็พริกแกงลงไปนะคะ ที่แรกน่ะตำบักพริกกับกระเทียมหาว่าสิเฮ็ดผัดพริกแกง แต่บ่แน่ใจว่าผัดพริกแกงเขาใส่กระเทียมบ่ แต่ก็ใส่ใส่รวมกันไปเลยนะคะ แล้วก็ผัดให้มันรวมกันแบบนี้นะคะ มันทรงแขนแน่ น้องกาลก็เพิ่มกะทิลงไปจักหน่อยนะคะพ่อแม่พี่น้อง กะตอนนี้ตอน ตอนที่เฮ็ดอยู่นี่ก็ยังบ่รู้เลยว่ามันสิออกมาเป็นแบบใดนะคะ แล้วก็คนๆแบบนี้เลยนะคะทุกคน แต่ว่าตอนนั้นน่ะกลิ่นหอมนะคะ กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ถ้าให้มันฟดๆเลยนะคะ และต่อมาเราก็ใส่พระเอกของเราลงไปวันนี้นะคะ ก็คือเนื้ออกไก่นะคะ เนื้ออกไก่ซื้อมาโลนึงตั้งแต่เฮ็ดลาบไก่ให้แมทกิน แล้วก็มันบ่เบิด เฮ็ดครึ่งหนึ่งก็เลยได้เอามาเฮ็ดเมนูนี้นะคะ เมนู เมนูมั่วนะคะ แล้วเราก็ผัดผัดกันไปเลยนะคะ <laughs> หอมมาก พอผัดจนเข้ากันแล้วก็ใส่ผักคะน้าลงไปนะคะทุกคน คือจั่งน้องกาลบอกต้นคลิปว่ามื้อนี้เราสิมาเฮ็ดเมนูมั่วนะคะ <laughs> ทุกคน ก็ใส่ผักคะน้าลงไปเรียบร้อยนะคะ แต่ว่าหน้าตาก็น่ากินมากนะคะ หอมมากด้วยค่ะ นี่ก็เกือบจะได้ที่แล้วเด้อค่ะทุกคนค่ะ หน้าตาน่าทานมากเลยค่ะ และตอนนี้ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือข้าวสวยนะคะทุกคน กะไปแอบหุงข้าวไว้นะคะทุกคน นี่นะคะข้าวสวยของเรานะคะ เฮาก็สิตักหาดไปหมดเลยนะคะทุกคน ตักเอ่อผัดแกงของเฮาใส่จานกินกับข้าวสวยฮ้อนๆนะคะ นี่เลยค่ะทุกคน แบบอ่ากับจุกๆนะคะ เขาจะบอกว่ากับจุกๆนะคะ หลายๆหลายก็เขาอีกนะคะ เพราะว่าตอนแรกนะว่าสิเฮ็ดเพื่อแมทพร้อมแต่ว่าแมทเพิ่นบ่กินนำนะคะ สงสัยสิย้าน <laughs> หยอกเพิ่นกินโยเกิร์ตนะคะ น้องอันก็เลยถือโอกาสเฮ็ดเมนูมั่วนะคะ เพราะว่ากินคนเดียว เสร็จแล้วค่ะทุกคน น่ากินมากเลยค่ะ ถึงขั้นตอนสุดท้ายนะคะ น้องกาลจะล้างถ้วยหรือเปล่านะ ไม่ใช่นะคะ น้องกาลจะชงกาแฟนะคะ น้องกาลจะเฮ็ดกาแฟนะคะทุกคน อยากจะบอกว่าถ้วยชามบ่แม่นแต่มื้อคืนเด้อ ถ้วยชามเฮ็ดแนวกินมื้อเช้านี้เด้อค่ะเด้อ น้องกาลก็กำลังสิชงกาแฟนะคะ กาน้ำร้อนสีชมพูพู้นแหละเนาะ นี่ก็ชงกาแฟกินตอนสายๆนะคะ น้องกาลมักเฮ็ดกาแฟกินเองนะคะ น้องกาลกับแมทสิมักเฮ็ดกาแฟกินเอง เพราะว่ามันมันกินจักแก้วก็ได้นะคะทุกคน สิขาดบ่ได้เลยก็คือกาแฟนะคะ และน้องกาลจะมีตัวแนะนำพิเศษนะคะทุกคน น้องกาลเป็นคนที่กินกาแฟกับน้ำบักพร้าวเด้อ แบบเราชงกาแฟลงไปในแก้วจั่งซี้แล้วใส่น้ำแข็งแล้วก็ใส่น้ำบักพร้าวอันนี้นะทุบหน้านะคะ แซ่บแซ่บแบบมันสิเป็นละมุนจั่งใดบุแซ่บ พ่อแม่พี่น้องไปลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อ น้ำบักพร้าวในเซเว่นก็มีเด้อจ้ะ เสร็จแล้วนะคะ น้องอันสิกลับมาล้างถ้วยอยู่เด้อค่ะทุกคน ตอนนี้ไปกินข้าวก่อน
สวัสดีค่ะ สบายดีเด้อ สวัสดีพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะคะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับน้องกาลคือเก่าเด้อ ก็มากินข้าวกันค่ะทุกคนเพิ่งเฮ็ดกับข้าวแล้วนะคะ อยากจะบอกว่า อันนี้เขาเอิ้นว่า เอ่อ แกง เอ้ยบ่แม่นแกงผัด ผัดแกงนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่เอ่อพริกแกง คะน้าพร้อมนะคะ งงมากเลย แต่ว่าเป็นเป็นเผ็ด เดี๋ยว แต่ว่าก็แซ่บอยู่เดะ แต่ว่าน่าจะบ่มีผู้ใดเฮ็ดดอก มีแต่น้องกาลเฮ็ด เพราะว่ากินคนเดียวนะคะ วันนี้เรากินข้าวคนเดียว เพราะว่า พี่แมทกินแล้วนะคะเราก็เลยเฮ็ดมั่วซี้ซั้วได้เด้ <laughs> แต่แกไม่กินข้าวนำกันเลยค่ะทุกคน
เอ้ยแซ่บเลย เผ็ดมาก เหมือนว่าจะเป็นเป็นแกงแต่ว่าก็บ่มีน้ำเป็นแกงผัดแล้วก็เผ็ดมากอร่อยมาก <coughs> ที่ทำเมนูนี้ก็เพราะว่าไปซื้อของมาเอามาไว้ในตู้เย็นมันโดนนะคะก็เลยต้องเฮ็ดนะคะ กาแฟ เดี๋ยวเอ่อ <coughs> เดือนหน้าจะกลับอีสานแล้ว กลับไปเล่นบุญผะเหวด บุญผะเหวดตั้งแต่มื้อวันที่สิบห้าถึงสิบเจ็ดปุ๊ บุญใหญ่พร้อม
กลับมาเรื่องผัดเป็นผัดอยู่แต่ว่าบ่มีใบมะกรูด มากินข้าวนำกันเด้อ
Oh, Jesus.
เผ็ดมากพอแล้วเอาไว้แล้ว ที่รัก
Yeah, baby?
Can you please turn on the aircon for me?
Of course, baby. I would
เผ็ด มาก
I would be happy to do that.
Thank you.
Anything for you, baby. You're so beautiful.
Thank you.
Thank you. Thank you.
พอแล้วอืมอืมเผ็ด It's very spicy.
Mm.
เผ็ดมากเอออ่ะพี่น้องใครเป็นมาแบบเผ็ดจนวิน
Oh, yeah.
กลมเอาละค่ะทุกคน เผ็ดมาก สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบแค่เพียงส่ำนี้เด้อค่ะก็แวะมาทักทายนะคะ มาทำอาหารสุดพิสดารให้ทุกคนเบิ่งนะคะคือสิแหละ <sighs> เผ็ดมากกะขอตัวไปกินน้ำแล้วก็ล้างถ้วยกันเด้อค่ะทุกคนยังไม่ทันได้ล้างถ้วยอยู่เนาะกะขอบคุณที่รับชมวิดีโอจนจบนะคะกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องกาในเด้อกะอ่าฝากเบิ่งโฆษณาให้น้องกาลนำแหน่เด้อ กะพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าทุกคน